คั่วข้าวคั่วจ้า เราจะใส่ใบมะกรูดไปด้วยนะคะเพื่อนๆ บางคนก็สิใส่ตะไคร้เพื่อนๆ แล้วแต่ มาซอยๆ ตะไคร้ใส่ เวลามันคั่วแห้งแล้วเอาไปตำมันสิหอมนะเพื่อนๆ นี่ อันนี้ถ้าเราเฮ็ดบ่หลายนะคะเพื่อนๆ เฮ็ดแบบนี้ละ เอาความหอมของใบมะกรูด สูตรไผก็สูตรไผเพื่อนๆ ของแบบนี้ไม่ตายตัวนะจ๊ะ ครัวเตาฟืนเตาถ่านของยายจ๋าอีกแล้วเช้านี้ ครัวประจำ ครัวเตาฟืนเตาถ่าน บางคนก็จะใส่ข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวปนกันนะคะเพื่อนๆ ข้าวเจ้ามันสิขาวเวลาโขลกออกมาเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นอีสานแท้ๆ แบบนี้สิคั่วให้มันไหม้อะนะเพื่อนๆ คั่วให้มันเหลืองๆ เหลืองๆ เพราะว่าเวลาโขลกมาข้างในมันก็จะได้เหลืองพอดีเพื่อนๆ มันบ่ขาวเกินไปอะนะ มันจะพอดีแล้วก็บ่ดำเกินไป มันอยู่ที่การคั่วเพื่อนๆ ต้องคั่วใจเย็นๆ บ่ได้ให้เบิ่งทุกขั้นตอนนะจ๊ะ พอเอาไปแล้วเราก็สิเฮ็ดแบบโขลกตำเอง ไม่ได้ปั่นนะจ๊ะ จะโขลกเอา ยายจ๋าจะโขลกเอานะคะเพื่อนๆ การคั่ว คั่วข้าวคั่วเป็นเรื่องธรรมดาเพื่อนๆ ในสมัยก่อน ในสมัยก่อนๆ นะคะเพื่อนๆ บ้านใดที่สิเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยถึงคั่วสิบ่คั่วทิ้งไว้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันสิได้หอมแบบหอมคักเพื่อนๆ ทุกมื้อนี้เขาก็มีกรรมวิธีคั่วไว้ เพราะว่าคั่วไว้หลาย เพราะว่าหนึ่งสำคัญเลยเวลา บ่มีเวลา เนื่องจากทุกมื้อนี้แข่งกับเวลานะเพื่อนๆ ทำมาหากินหั้นนะ พี่น้องส่วนมากลูกๆ หลานๆ ก็สิทำมาหากิน พ่อแม่ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแบบนี้ สิบ่มีเวลามาเฮ็ดแบบนี้ เพราะว่าคั่วข้าวคั่วใช้เวลานาน เหมือนเฮ็ดข้าวเม่าเพื่อนๆ ถ้าเขาขายแพงอย่าไปติเพิ่นเด้อเพื่อนๆ เพราะว่ามันใช้เวลาแพง มันใช้เวลานานหลายขั้นตอนเพื่อนๆ แต่ข้าวคั่วบ่หลายขั้นตอน แต่ต้องใจเย็นๆ เพื่อนๆ ข้าวคั่วไม่ได้เยอะขั้นตอน แต่ก็ใจเย็นๆ หั้นนะ มันใช้เวลา ถ้าใช้ไฟแฮงหลายมันก็สิไหม้เพื่อนๆ มันก็จะไหม้ มันก็จะไหม้ เราคั่วให้มันเหลืองไปเรื่อยๆ คุเลงไปเรื่อยนะเพื่อนๆ คุเลง คุเลง คุเลงไปเรื่อย อันนี้ยายจ๋าจะไม่ให้ดูหมดทุกขั้นตอนนะคะ มันสิใช้เวลานานเพื่อนๆ สมัยก่อนๆ เพิ่นถ้าลาบก้อยลาบปลาเนาะ บ้านนอก บ้านนอกเพื่อนๆ สิลาบไก่ ไก่บ้าน เพื่อนๆ หนึ่งลาบไก่บ้าน แล้วก็ลาบปลา ปลาตอง ปลาอีหยัง ปลาหัวแข็ง เพื่อนๆ บ้านยายจ๋า ปลาหัวแข็งเป็นปลาน้ำจืดในหนองหาน เพื่อนๆ เขาจะกินสาหร่ายข้างล่างหั้นนะเพื่อนๆ เวลาเฮามาทำลาบนี่มันจะมีกลิ่นหอมมากๆ กลิ่นปลา เนื้อปลามันจะมีกลิ่นหอม ถ้าเฮามาเฮ็ดลาบนี่เขาสิมีกลิ่นหอมในโตเขาหั้นนะเพื่อนๆ มันสิมีกลิ่นหอมแทรกออกมา อร่อยมากเพื่อนๆ ปลาหัวแข็ง นอกเหนือจากปลาตองลาบเหนียวแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นปลาหัวแข็ง ก็จะทั้งแบบว่ามีคนคั่วข้าวคั่ว คนเฮ็ดกับปลาแบบนี้หั้นนะเพื่อนๆ การทำลาบปลาเนี่ย โอ้ย พิถีพิถันมากเลยเพื่อนๆ หลายขั้นตอนกว่าจะได้กินของแซ่บอะ บางคนเขาก็กินดิบจริงนะคะเพื่อนๆ บางคนส่วนมากก็คั่ว บ้านยายจ๋าก็จะคั่ว คนกินดิบก็กินดิบ คนคั่วก็คั่วนะคะเพื่อนๆ เรื่องพยกพยาธิมันก็มีแน่นอนเพื่อนๆ เพราะมันเป็นของดิบอะนะเพื่อนๆ อยู่ที่เฮากินแบบใด กินหยังก็คือกันนะคะเพื่อนๆ มีพยาธิหมดนั่นละพูดถึง แต่มันเป็นวัฒนธรรมการกิน มันเป็นวัฒนธรรมการกินนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มันเป็นพื้นเพของพี่น้องทางแถบภาคอีสานเฮาเพื่อนๆ ต้องอยู่ต้องกินแบบนี้หั้นนะ บ่ว่าสิเป็นภาคใดก็เหมือนกันนะคะ การอยู่การกินมันเป็นวัฒนธรรมเนาะเพื่อนๆ กินมาตั้งแต่พ่อแม่พู้น กินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว สิมาให้เลิกกินมันก็สิอยู่ได้เนาะ หรือสิกินอย่างอื่นแทน <laughs> ก็บ่นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือวัฒนธรรมการกินที่แตกต่างนะเพื่อนๆ แต่ทุกมื้อนี้มันทั่วถึงนะคะเพื่อนๆ คนนั่นก็เฮ็ดแบบนั้น แม้แต่ทางฝั่งยุโรปเพื่อนๆ เพิ่นก็กินในลักษณะของเพิ่น กินเนื้องัวดิบก็กินในลักษณะของเพิ่น เพื่อนๆ เพิ่นก็กินเหมือนกันนะเนื้อดิบ แต่เพิ่นมีมาตรฐานของเพิ่นเนาะ เพิ่นได้แบบฮาลอกฮาลาล ได้อีหยังมาตรฐานว่ากินแล้วบ่ท้องไส้บ่รั่ว กินแล้วท้องบ่ร่วงแบบนี้หั้นนะเพื่อนๆ กินแล้วปลอดภัยแบบนี้หั้นนะ คือวัฒนธรรมการกิน อันนี้ยายจ๋าจะไม่ได้ทำเบิ่งให้เบิดนะเพื่อนๆ เริ่มเหลืองมาแล้วนะคะนี่ เหลืองแล้ว เราจะต้องคุเลไปเรื่อยๆ เพื่อนๆ เพื่อบ่ให้เขาไหม้ เพื่อบ่ให้เขาดำ แต่เราก็จะให้เขาจุดแบบกรอบพุ้นละเพื่อนๆ แห้งกรอบดีพุ้นละ นี่ นี่ อันนี้เฮาก็จะกรอบไปด้วยเพื่อนๆ เห็นบ่ ใบนี่ก็จะกรอบไปด้วย นี่ เวลาเฮามาโขลกมันก็จะหอมเพื่อนๆ เฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยเฮ็ดแกงอ่อมเพื่อนๆ นี่ เฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยยายจ๋า บ้านเราชอบแกงอ่อม ก็จะทำเอง ยายจ๋าบ่ค่อยซื้อดอกเพื่อนๆ เพราะว่าทำเองดีกว่านะคะ พอเสร็จแล้วก็สิแบบนี้เลยล่ะเพื่อนๆ เขาก็จะเหลืองๆ แบบนี้เลยเพื่อนๆ ก็พอแล้วได้เนี่ย มันสิไหม้โพดเนี่ย เราก็จะได้แบบนี้เลยเพื่อนๆ นี่ พอแล้ว นี่ นี่